สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่อำเภอ Namkliang จังหวัด Sisaket นะครับ อยู่เป็น ย่านธุรกิจของอำเภอน้ำเกลี้ยงเลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีร้านค้า ร้านขายแล้วก็ เป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเมื่อก่อนนี้เป็น ธกสนะครับ ตอนนี้ธกสน่าจะย้ายไปที่อื่นแล้วนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้คับแคบ ขวามือก็เป็นหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำเกลี้ยงซ้ายมือสถานีตำรวจภูธรน้ำเกลี้ยงนะครับ บริเวณนี้นี่เป็นธกส เก่านะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตร เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมบรรยากาศของอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัด Sisaket ครับนี่โอ้มี ร้านซักยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศของอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัด Sisaket กันนะครับสองฝากฝั่งก็ เป็นร้านขายของร้านรวงกันเยอะทีเดียวนะครับ โอ้มีร้านทองมีห้างทองเยาวราชด้วยนะครับ ร้านขายโทรศัพท์มือถือก็เยอะพอสมควรนะครับ มี ซี เจ มอ นะครับทางด้านโน้นแล้วก็ห้างทองเยาวราชนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศ ของอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัด Sisaket นะครับ ข้างหน้าก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ข้างหน้าก็เป็นโรงพยาบาลอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นอำเภอเล็กๆที่กำลังพัฒนาเลยนะครับอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัด Sisaket ครับ ที่อำเภอ Namkliang แห่งนี้นะครับ ก็จะมีสวนน้ำมาเปิดใหม่นะครับ เป็นสวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์นะครับ สวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์ของอำเภอ Namkliang นะครับ ก็ มีร้านกาแฟมีที่พักด้วยนะครับ ท่านใดมา Namkliang ก็ อย่าลืมแวะไป เล่นน้ำไปพักได้นะครับ มีรีสอร์ทนะครับ ที่พักที่ สวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์อำเภอ Namkliang นะครับ จังหวัด Sisaket ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ อำเภอ Namkliang จังหวัด Sisaket ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ